สวัสดีค่ะ วันนี้วันดีๆนะคะเลิกงามยามดี มีส่งมอบลูกค้านะคะพี่ดา พี่ไทย แล้วก็พี่ศรีผู้แนะนำนะคะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้รับรถแล้ว
ดีใจค่ะ
รถถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ สวยดี
สวยดีเนาะ
ค่ะ
ดีใจไหมคะ
สีสวยมากชอบอ่ะ
มาไกลไหมคะ มาไกลไหม
ไกลครับ
มาจากภาคเหนือเลยเนาะมาจากภาค
ลงจากน่าน
น่านมาเพิ่งจะมาถึงเมื่อเช้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาถึงเมื่อเช้าแล้วก็มาเลย
เป็นยังไงบ้างคะไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะ
ง่ายอยู่ค่ะ
กี่วันนะคะ กี่วัน
จำไม่ได้แล้วเป็นอาทิตย์หรือเปล่า
จำไม่ ได้แล้วนะคะเพราะว่าเรารอรถ
ถ้าจะเป็นอาทิตย์ ค่ะ
วันนี้เราซื้อรถ Isuzu V-Cross ตัวแคปนะคะ
ค่ะ
ถูกใจนะคะ ถูกใจ
ถูกใจค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ๋อไปก่อนนะคะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ โอเค พี่ขอบคุณค่ะ
เฮงๆรวยๆขับขี่ปลอดภัยนะจ๊ะ บ๊ายบาย